การนมัสการ ที่นำไปสู่การติดสนิทกับพระเจ้า คือสิ่งที่อยากจะฝาก อย่าหยุด นมัสการพระองค์ อย่าหยุดฟังเสียงสรรเสริญนมัสการพระเจ้า อย่าหยุด จงฟัง จงให้ใจเปิดออก จงเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและพบกับความซาบซึ้งใจในทุกๆบทเพลงที่มันเข้าไปในใจท่านเข้าไปในบทเพลง เข้าไปในจิตใจ เข้าไปในร่างกายและเข้าไปในวิญญาณ ร่างกายกำลังอ่อนแอ แต่เมื่อเพลงที่ซาบซึ้งใจมาประทะ บทเพลงเหล่านั้นดนตรีเหล่านั้น มันรักษาใจ มันรักษาจิตวิญญาณ มันดูแลความเศร้า ความล้มเหลว ทุกๆบาดแผล บทเพลงเหล่านั้น รักษาได้